เฮียนเฮามีงัวมีควายก็ออกไปเลี้ยงไปลามเป็นธรรมดานั่นล่ะ
วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ
ดีแล้วตัว
เรารอออกฉากค่ะทุกคนค่ะ
เจ้าไปน้ำลูกน้ำหลาน หางงัวควายมันดวง
รอ มันนี่ดีดี
หัวดวงสวนเขาหันดีเจ้าตัวได้เบิ่งให้
ได้ผลหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้จากบ้านต้าวหยอง ก็ได้กินฟรีนะคะเนาะ โอ้ยมืดหลายกล้องกันไทยมันอยู่ภาคเหนือ <laughs> มันแจ้ง เออหล่อมากเลยครับ <laughs> นี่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 ฮึบฮึบ
นางอินเดียนางอินเดีย
เออ เออกอดกอดกอด น้องน้องเฮ้ย เออเอออันนี้เอ็นดูใช่ไหม เอ็นดู
นมเต็มมือเลยไหม
เนี่ย
อันเขาบอกว่าหนูลดบ้างลดบ้าง
อ่า
แม่แม่ก็ซื้อแต่แน่มาฝาก
เออ เอาอันพอดีเราได้ค่อยมาเพราะอ้วนหลายดี พอดีแล้ว
แล้วมีแต่ปลาคนอ้วน
แม่นบอกเอา วางซะได้เอ้ยก็มักเบอร์ละละ อีกล่องมาอ้วนอีกล่องแต่ว่าหนาใหญ่ซื้อ อ้าว ว่าไปอย่างน้องเขาแน่แน่แน่ มา ถือกล้องคิ้วคอยมาเนี่ย
ยายมาถือกล้องมาคิ้วข่อย
คิ้วคอยมาเนี่ย
ต่อเอ้ย
มีแต่ผู้รอๆปีนี้ระเบียบมีแต่ผู้รอๆ
มึงทายเหรอมึงเอาไปลงเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะมีผลต่อมึงบ่
คุณมีแต่ผู้รอๆคุณ นี่ผู้นี้ก็รอนี่
ก็ต้องมึงกูมีกระแสอยู่แล้วทายกระแสจากของน่ะ
นี่
ได้พูดแล้วเนาะ จะมีคนมาหูจากมึงเลย